สวัสดีค่ะทุกคนวิดีโอนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งกันเลยนะคะ ซึ่งย่านที่เราจะพาไปช้อปปิ้งนะคะ ไม่ได้อยู่ใน LA นะคะวิดีโอนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปที่ไหนบ้างนะคะ แน่นอนนะคะ มันจะไม่ได้ช้อปปิ้งแค่อย่างเดียว เราจะพาทุกคนไปทำอะไรอย่างอื่น ไปดูกันเลยค่ะ ถนนที่นี่คือใหญ่มากๆทุกคนมันมีหลายเส้นทางมากๆ แล้วนะคะทุกคนห้างที่เราจะพาทุกคนมาดูกันวันนี้ อยู่ที่ South Coast Plaza นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง เป็น big แบบ big shopping mall เลย อันนี้ก็คือมีแบบแบรนด์เนมเลยนะคะทุกคนแบบเข้ามาก็คือมีพวกของแบรนด์เนมเลยก็คือ ช็อปอยู่ในนี้เลยอะ ข้างในนี้ก็จะมีของแบรนด์เนมเลยนะคะ ในนี้แบบเป็นช็อปที่แบบวางให้ทุกคนดูได้เลยเนี่ยกุชชี่ก็คือเห็นของเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือมาอีกโซนหนึ่งของห้างนะคะ คือห้างเนี้ยใหญ่มากๆเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ใน shopping mall ที่ห้างนี้ห้างที่นี่จะมีแบบเป็นแค่2ชั้นเองนะทุกคนส่วนใหญ่ไม่มีแบบ3 4 5เหมือนที่ไทยนะ จะเป็นแบบชั้นแบบ2ชั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะแบบกว้างมากๆ แต่มันก็แล้วแต่สาขาที่เราไปนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยก็คือจะกว้างมากๆ มันไม่ได้มีแค่โซนเดียว มันมีประมาณแบบ3-4โซน ใหญ่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน นี่คือย่านช้อปปิ้งนะคะ ที่แบบ เริ่มเข้าสู่แบรนด์เนมแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูตามช็อปต่างๆที่นี่ของเยอะมากๆ โอ้ คนเยอะมากๆ ถึงแล้วนะคะ ร้านที่เราจะมาช็อปกันในวันนี้ สิ่งที่อยากได้มากๆ ทั้งหมดทั้งมวลที่ไปดูมาคือจะเข้า Sephora อะไรเรียบร้อย ช็อปใหญ่มากๆ ของเยอะมากๆ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปกันที่ Newport Beach กันแล้วนะคะ หลังจากที่มาช้อปปิ้งก็หมดไปหลายร้อยดอลลาร์อยู่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่า Newport Beach มีอะไรน่าทำบ้างนะคะ ไปกันเลย นี่นะคะทุกคนคือเรากำลังจะถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่เมืองนิวพอร์ตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ Newport Beach กันนะคะซึ่งเป็นจุดนิยมท่องเที่ยวของเขาพาไปดูกันเลย แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Newport Beach นะคะ ซึ่งคนเยอะมากๆ แล้วก็อาจจะจอดรถยากมากเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบนะคะไปกินไอติมร้านนี้กันนะคะทุกคน คนเยอะมาก อันนี้เราสั่งมาเป็น chunky chocolate chip นะคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นบราวนี่ แต่ว่าละลายหมดแล้ว กินก่อนนะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกคนไปต่อไปนี้คือ San Diego นั่นเองนะคะ San Diego จะมีอะไร เราจะพาไปดูกันเลยค่ะ bye
ตอนแค่1 ขวบ ตอนนั้น 1997 เขา restore มัน
ใช่
rebuild มัน
Where are we?
We're at Balboa Park. We're at the visitor center.
ทางนี้
Visitor center.
ไกด์ของเรานะคะ อันนี้คือไกด์ของเราเอง
The guide is lost. The guide is looking at visitor center.
Visitor.
มาจากที่ไหนของฟลอริดาเขาบอก
ลอกอะไรอ่ะ
นี่ตัวนี้
โอ้ตัวใหญ่มากกระบองเพชรเป็นลูกเลย
มันไล่ไล่อมเหรอ
Yes ใช่
ผู้ชม
ใช่
คุณผู้ชม
ต้นนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ดักกลางๆอ่ะ นี่เหมือนอยู่ในสวนต้นกระบองเพชรเลย ใช่
แต่แบบนี้กินแมงวันได้
ใช่
คือพวกนั้นนะ นี่ก็คล้ายๆที่เรามีเห็นว่าโคนขามัน
ใช่ อันนั้นก็สูง
ใช่ผมใหญ่มากเลยโคนมันนะ
ใช่คนถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ หนาวมาก แต่สวยมาก